สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอัปเดต ไก่ที่บ้านให้ชมครับนี่ครับ โตไวมากครับ เอาขึ้นกรงแยกแม่เลี้ยงโตไวครับ กินเก่งมาก ตัวโตแล้ว ดูครับ ระวังให้แม่เลี้ยงกับ นี่เพิ่งแยกเลี้ยงครับเอาแม่ออกไป นี่ แยกแม่แต่เด็ก โตแล้วครับ นี่ครับตัวนี้ก็อยู่กับแม่ก็ยังเล็กอยู่เลย ไม่โต โตไม่ทันพวกนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้โตกว่าครับ แยกเลี้ยง แยกออกจากแม่ โตกว่าเห็นเลยครับ แต่กินเก่งมากเลย ยัง ดูเพศผู้เพศเมียบางตัวก็ยังไม่ออกนะครับ ขนสร้อยขน แหลมที่หลังยังไม่ออก เดี๋ยวออกก็ตรงที่ นี่ครับหงอน ออกแดงๆ เป็นบางตัวนี่ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวผู้หงอนแดงๆ นี่ครับแม่มัน ไข่เพิ่งฟักออกมา ลูกเมื่อ2 วันก่อนครับเพิ่งออกรัง ไม่ค่อยมีเวลา ทำคลิปเท่าไหร่ครับ ปิดไว้ เดี๋ยวโดนลม แม่ลายก็จับแยกออกมาแล้วครับก๊อกก๊อกก๊อกแล้วเดี๋ยวก็ไข่ กำลังโต แม่เยียแดง แม่เยียแดงตัวนี้ก็ฟักแล้วครับนี่ แม่เยียแดง ออกแจ้ครับเยียแดงแจ้ เจ้าเก้าวิชิตครับลูกเจ้าเก้าวิชิต อยู่ปาริโอ ที่เพชร มาเพาะ นี่ครับแม่เยียแดงตัวนี้ก็ได้ลูกแล้วครับ ได้5 ตัว ต้องขังไว้ครับ ขังไว้ในนี้ ถ้าปล่อยออกมา โดนแมวขโมยหมด แม่เท้าก็ ในล็อกนี้ก็ได้ไข่ลูกหนึ่งครับทำรังให้ไม่ยอมไข่ ต้องมาไข่ในดิน ไก่ก็ เลี้ยงตัว2 ตัวก็ ไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวเป็นหวัด เป็นหวัดหาย นี่เป็นขี้กากอีก ต้องรักษาขี้กากให้กินยาขี้กากแล้วไม่ได้เลี้ยง ไม่มีโอกาสไปสนามเลย นี่ ในบ่อซีเมนต์อีก คอกหนึ่ง นะครับ ทำ นั่นที่ ไก่วิ่งลู่ ไก่วิ่งสุ่มไก่วิ่งสุ่มทำที่ไก่วิ่งสุ่มเสร็จนะ แต่เราผสมคอกนี้ยังไม่เสร็จเลยเหลือประตู รอประตูก่อนครับกำลังประกอบประตูนานเลยไม่ค่อยมีเวลา หนาวๆก็ไม่ค่อยได้ทำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม วันนี้ก็ฟักเพิ่งลงมา สวัสดีครับ